สวัสดีค่ะ พบกับรายการสาระน่ารู้กับองค์การบริหารส่วนจังหวัดตรังนะคะ ดิฉันบุญรากาเดชผู้ช่วยนักวิชาการประชาสัมพันธ์ และคุณสิทธิหลีกภัยเลขานุการนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดตรัง สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
คุณสิทธิคะด้านหลังดิฉันนะคะ ก็จะเห็นว่ามีผู้คนเดินขวักไขว่รถราจำนวนมากมายเลยทีเดียว ไม่ทราบว่าตอนนี้เรายืนอยู่ที่ไหนคะ
ครับ ตอนนี้เราอยู่ที่สถานีขนส่งผู้โดยสารจังหวัดตรังหรือที่เราเรียกกันว่าบขสตรังนั่นเองครับ
ค่ะ ค่ะนะคะก็จะเห็นผู้คนมากมายที่นี่นะคะ ถ้าเกิดคุณผู้ชมมาใช้บริการค่ะ คุณผู้ชมคะถ้าเราสำรวจความคิดเห็นของประชาชนนะคะ ข้อหนึ่งที่เราจะพบว่า ความต้องการของเขานั้นก็คือต้องการการพัฒนาระบบการขนส่งมวลชนที่ดีมีคุณภาพ ในเรื่องนี้นะคะ องค์การบริหารส่วนจังหวัดตรังนำโดยท่านนายกกิจหลีกภัยนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดตรังไม่ได้นิ่งนอนใจค่ะ ได้มีการพัฒนาสถานีขนส่งแห่งใหม่นี้ขึ้นมา แต่กว่าจะมาถึงจุดนี้ได้เนี่ยความเป็นมาเป็นมาอย่างไรคะคุณสิทธิคะ
ครับ เมื่อก่อนนะครับบขสตรังนั้นเนี่ยไม่ได้ตั้งอยู่ที่ถนนตรังพัทลุงแห่งนี้แต่ตั้งอยู่ที่ถนนห้วยยอดนะครับแต่เนื่องมาจากว่าประชาชนนั้นมีจำนวนมากขึ้น
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
การเดินทางก็เลยมากขึ้นทำให้บขสเก่านั้นคับแคบไปถนัดตานะครับ ก็เลยจึงต้องมีการหาพื้นที่ใหม่เพื่อสร้างบขสตรังแห่งใหม่
ค่ะ
ก็พื้นที่ตรงนี้นะครับตั้งอยู่ที่ถนนตรังพัทลุง แล้วก็พื้นที่นั้นมีเนื้อที่ประมาณ เก้า ไร่ได้รับการบริจาคโดยคุณจวงนะครับ
ค่ะ
แล้วก็คุณวรพงษ์เลาหะสราน ซึ่งได้บริจาคไว้ตั้งแต่ในพศ สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ต่อมานะครับกรมการขนส่งทางบกกระทรวงคมนาคมได้ใช้งบประมาณประมาณ ยี่สิบห้าล้านเจ็ดแสนบาท
ค่ะ
สร้างบขสตรังแห่งใหม่ตรงนี้ขึ้น
ค่ะ
โดยได้ดำเนินการสร้างตั้งแต่ปีพศ สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า มาเสร็จสิ้นในปีพศ สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง แล้วก็ได้เปิดทำการอย่างเป็นทางการเนี่ยนะครับเมื่อวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์พศ สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม
ค่ะ
และได้มอบให้องค์การบริหารส่วนจังหวัดตรังบริหารจัดการเมื่อวันที่หนึ่งเมษายนพศ สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ที่ผ่านมานี่เองครับ
ค่ะก็ถือเป็นอีกภารกิจหนึ่งนะคะที่ได้รับโอนมาเพื่อมาพัฒนาปรับปรุงดูแลนะคะคุณผู้ชมคะการพัฒนาสถานีขนส่งนะคะก็เป็นสิ่งที่สำคัญนะคะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของความปลอดภัยความเป็นระเบียบเรียบร้อยนะคะความสะอาดการให้บริการแก่บุคคลทั่วไปนะคะรวมถึงคุณภาพของผู้ให้บริการนั่นเองนะคะในเรื่องนี้ค่ะองค์การบริหารส่วนจังหวัดตรังก็ให้ความสำคัญมากตอนนี้เรามีแนวทางในการปรับปรุงพัฒนาในเรื่องของสถานีขนส่งใหม่แห่งนี้อย่างไรบ้างคะ
ครับตั้งแต่ที่ได้รับโอนมานะครับให้อบจตรังได้บริหารจัดการ
ค่ะ
อบจตรังได้ดำเนินการต่างๆมากมายนะครับเพื่อปรับปรุงบขสแห่งนี้
ค่ะ
อย่างแรกเลยก็คือการปลูกต้นสีตรังนะครับตรงทางเข้าออกของบขสตรัง
ค่ะ
เนื่องมาจากว่าต้นสีตรังนั้นเป็นต้นไม้ประจำจังหวัดตรังแล้วก็มีความสวยงามมาก
ค่ะ
ถ้านักท่องเที่ยวได้เดินทางมาเห็นก็จะรู้สึกประทับใจนะครับ เพราะหลายท่านก็อยากเห็นความงามของดอกสีตรัง ประการที่สองที่ได้ดำเนินการไปก็คือเรื่องห้องน้ำครับ เมื่อก่อนนั้นเราเปิดให้ประชาชนและนักท่องเที่ยวนั้นได้ใช้ห้องน้ำฟรีก็คือไม่ต้องเสียเงิน
ค่ะ
แต่ห้องน้ำที่ไม่มีคนดูแลนั้นมีปัญหาเรื่องความสะอาดนะครับ นอกจากนี้ในบางเวลาก็ยังโดนขโมยอุปกรณ์ในห้องน้ำเช่นก๊อกน้ำทองเหลืองอีกด้วย
ค่ะ
ดังนั้นอบจตรังโดยการนำของท่านนายกกิจหลีกภัยจึงได้ดำเนินการใหม่ก็คือให้เอกชนได้เช่าพื้นที่ของห้องน้ำไปนะครับ
ค่ะ
และเก็บค่าบริการคนละสามบาท ซึ่งเป็นค่าบริการที่ไม่แพงเลย แล้วก็ในสัญญาจ้างนั้นได้กำหนดว่าผู้ที่เช่าพื้นที่ไปนั้น ต้องดูแลห้องน้ำให้มีความสะอาดอยู่ตลอดเวลานอกจากนี้ก็ยังมีความปลอดภัยด้วยเนื่องมาจากว่าเมื่อมีคนดูแลแล้วเนี่ยอุปกรณ์ในห้องน้ำไม่ว่าจะเป็นก๊อกน้ำฝาชักโครกก็ไม่ถูกขโมยอีกด้วยครับ
ค่ะ ค่ะ อ๋อ
นอกจากนี้ได้มีการปรับปรุงนะครับหลังคาของห้องน้ำก็คือให้เป็นกระเบื้องแบบโปร่งแสง
ค่ะ
เนื่องมาจากว่าแสงอาทิตย์ที่ส่องผ่านเข้ามาได้เนี่ยจะช่วยฆ่าเชื้อโรคในห้องน้ำและที่สำคัญก็คือช่วยให้ประหยัดไฟในเวลากลางวันก็คือไม่ต้องเปิดไฟเป็นระยะเวลายาวนานอีกด้วยครับ
ค่ะ ค่ะ ใช่
อีกประการหนึ่งนะครับที่ได้ดำเนินการไปก็คือเรื่องการจัดระเบียบการจอดรถ
ค่ะ
ในบขสตรัง หากเราเข้ามาเราหันหน้าไปทางขวามือนะครับเราพบว่าจะเป็นที่จอดรถของรถโดยสารประเภทรถตู้กับรถสองแถว
ค่ะ ค่ะ
เมื่อก่อนนั้นจะจอดกันอย่างระเกะระกะไม่เป็นระเบียบ แต่ปัจจุบันนี้เราได้จัดการนะครับโดยการแบ่งพื้นที่ให้อย่างชัดเจนว่ารถสองแถวจอดตรงไหนรถตู้จอดตรงไหนจะทำให้การจอดรถนั้นดูแล้วสบายตาเป็นระเบียบมากขึ้นและประชาชนก็ขึ้นลงได้โดยสะดวกอีกด้วยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
อีกประการหนึ่งก็คือการจัดพื้นที่จอดรถให้สำหรับรถยนต์ส่วนบุคคล ไม่ว่าจะเป็นรถจักรยานยนต์หรือว่ารถยนต์นะครับ โดยเมื่อเข้ามาแล้วนั้นเราหันหน้าไปทางซ้ายมือ เราก็จะพบว่าเราจะได้จัดพื้นที่ไว้ส่วนหนึ่งสำหรับจอดรถจักรยานยนต์โดยเฉพาะ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งสำหรับจอดรถยนต์ส่วนบุคคลนะครับ ทั้งนี้ก็เพื่อความเป็นระเบียบภายในบขสตรังนั่นเอง
ค่ะ
อีกประการหนึ่งที่ได้ดำเนินการไปก็คือได้อนุญาตให้บริษัท ที โอ ที จำกัดมหาชนนะครับได้มาติดตั้งตัวปล่อยสัญญาณไวเลสเนื่องมาจากทุกวันนี้ผู้ที่เดินทางมักจะมีโทรศัพท์มือถือ
ค่ะ
หรือคอมพิวเตอร์แท็บเล็ตเนี่ยนะครับในช่วงเวลาที่รอรถก็จะได้ใช้อินเทอร์เน็ต wireless ตรงนี้ได้จะได้ไม่เกิดความเบื่อหน่ายในการรอรถนั่นเองนะครับ
ค่ะ
อีกประการหนึ่งที่เราได้ดำเนินการไปแล้วก็เป็นเรื่องที่สำคัญก็คืออบจตรังนั้นได้สร้างที่หลบมุมในการออกไปจากบขสตรังเนี่ยนะครับเราจะพบว่าตรงเกาะกลางถนนนั้นเมื่อก่อนถ้าไม่มีที่หลบมุมรถจะพบว่ามีความอันตรายถ้าเราออกไปแล้วเราต้องการจะเลี้ยวขวาถ้ารถที่มาทางซ้ายมือนั้นพุ่งมาด้วยความเร็วสูงก็อาจจะเกิดอุบัติเหตุได้
ค่ะ
อบจตรังได้เห็นว่าตรงนี้เป็นสิ่งสำคัญก็จึงไปสร้างที่หลบมุมรถเมื่อเราออกไปแล้วนะครับเราก็รถก็สามารถพักอยู่ได้ตรงที่หลบมุมรถตรงเกาะกลางถนนและเมื่อเห็นว่ารถทางซ้ายมือนั้นว่างแล้วก็ค่อยๆเบี่ยงรถมุ่งหน้าไปทางอนุสาวรีย์พระยารัศดานุประดิษฐ์ได้ครับ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ทุกวันนี้นั้นก็พบว่าประชาชนนั้นพอใจมากขึ้นนะครับในการปรับปรุงบขสแห่งนี้
ค่ะนะคะก็จะเห็นว่าองค์การบริหารส่วนจังหวัดตรังนั้นนอกเหนือจากทำตามภารกิจหน้าที่แล้วนะคะยังให้ความสำคัญละเอียดอ่อนใส่ใจในทุกเรื่องของประชาชนเลยทีเดียวนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความปลอดภัยเรื่องของความสะอาดนะคะสิ่งเล็กๆน้อยๆที่เราสามารถทำให้กับผู้ใช้บริการได้เนี่ยองค์การบริหารส่วนจังหวัดตรังก็ใส่ใจในเรื่องทุกเรื่องนะคะและที่สำคัญนะคะถ้าคุณผู้ชมนะคะเดินทางมาที่สถานีขนส่งใหม่แห่งนี้ค่ะด้านหน้าเนี่ยก็จะเห็นการเริ่มมีการเปลี่ยนแปลงแล้วมีเครื่องจักรลงมือมาทำงานแน่นอนองค์การบริหารส่วนจังหวัดตรังจะต้องมีการปรับปรุงพัฒนาเพื่อก้าวไปสู่สิ่งที่ดีกว่า